ธุ ไปสวนเลนเลยฟังงั้น
ขวาขวาซ้าย ขวาครับขวา
ขวา เดี๋ยวไฟแดง ไฟแดงแล้วพอดีแล้ว
เราก็ ไปเพราะมันเยอะ เราเราเป็นเราเป็นเยอะ ไปเขียวก็ เขียวก่อนก็ไปนะ เลื่อนเลื่อน
อาจารย์
เออสาธุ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 ครับผมนะ
ตอนนี้ติดไฟแดง รถหลายได้หมดนี้รถหลาย ยังนะครับพ่ออย่าเพิ่งออกไปเด้อ ไฟยัง ไฟเขียวก่อน
ไฟเขียวก่อนเอาไฟเขียวก่อน
โอเคไปได้แล้วทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปได้แล้วไปเลยมาเลย ลงมาลุมเห็นได้ไหมเออลงลงมาข้างล่างลงมาลงมา ลงมาข้างล่างเออเออ สวัสดีพ่อใหญ่ นอนไหนเมื่อคืน กว่าจะ เมืองจะยาว กว่าจะวิดเมือง รถหลายเนาะ รถเยอะครับรถเยอะนี่เป็นเป็นทางผ่านระหว่าง จังหวัดหนองบัวลำพู กับ จังหวัดเลยนะครับทางประตูสู่ แดนเหนือ ครับ สู่แดนเหนือ ขอบคุณครับสาธุ ใครที่อยู่ ใกล้ๆนะครับก็ออกมามาใส่บาตรให้พระอาจารย์ได้เลยนะครับ แม่ครับแม่อยากเข้ามาข้างในจักนิดนึง ครับโอเคเลยครับแม่ ครับผม จับของไว้เดี๋ยวแม่ถ้าจับของไว้เดี๋ยวพ่อที่ข้อให้ครับจับไปมือหนึ่ง
จะเช็คพื้นที่
มาเลยแม่มาเลยเลยเร็ว ดูหมดเส้นขาวแม่ยังไม่อีกยังไม่อีกเออ วังสะพุงห้าสิบกิโลได้ไหมอำเภอวังสะพุง ห้าสิบกิโลน่าจะใช้เวลาเดินสองวัน ก็จะถึง ครับ สองวัน วังสะพุงนะครับ อืม แดดก็จะเริ่มร้อนนะครับ เลยเป็นจุดหน้า ตัวเมืองครับ แดดก็แดดผลึกไว้ ถนนตลาดเย้าไก่นะครับเด้อสาธุนะครับเด้อ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อสุนทรหน่อยเด้อ ให้เป็นกำลังใจ ให้กัน ค่อยได้ ติดตามพ่อจาก แม่ยำมาหมดนี้แม่ ขายขายต่อใช้บาทป่ะแม่ ได้ได้ได้
รักษาโชคดีร่ำรวยทุกคน
ตามไม่ได้เตรียมอะไรเลย
เป็นอย่างแม่ ร้อนมากเลย พระ
ธุรกิจช่วงนี้เป็นไงบ้างเงียบไหม
เงียบ
เงียบ ดูมีแต่คน ผู้ใดโทรมาก็อาจารย์เด้อช่วย
ในช่วงที่มาหาอาจารย์ แรกๆโอ้ ขึ้นอย่างนี้เลย แต่ตอนนี้ก็ก็ไม่ลงอย่างนี้นะลงลงนี่อยู่
ตอนช่วงนี้ธุรกิจ คนไม่มีตังค์ โทรมาที่ไหนก็โทร
แดดกำลังร้อนได้ไหมแดดกำลังร้อนเลยตอนนี้แดดกำลังร้อนมากเลย สวัสดีครับ ขยับเข้ามาอีกก็ได้นะครับขยับเข้ามาขยับเข้ามาอีกนิดนึงขยับเข้ามา
มุ่นที่ไหนได้จ้า
เออ แดดร้อนมากครับน้องนะ เดี๋ยวเก็บไว้เห็นแล้วครับผม ฮอดครับฮอดเหลียวก็บ่เห็นฮอดตัวหนังสือได้แม่บัดนี้เด้อ อย่าว่าเด้อบ่ได้คอมเมนต์เนาะ บ่ได้เว้า ผมก็เดินก่อนนั่นสิแหละย่างก่อนออกมาก็แนะนำให้ คนคนที่ศรัทธาเพิ่นว่าใส่บาตรใส่หยัง แล้วก็เหมาะสมว่าอยู่หม้องใด คุณแม่เข้ามาข้างในเลยแม่มามาในในถนนเลยแม่เข้ามาในถนนเลยเพราะพระอาจารย์ใส่เท้าเปล่าแล้วเดินนานมันร้อนแล้วมันเป็นหินตามเท้าแม่ ขยับเข้ามาอีกแม่ขยับเข้ามาอีกขยับมา ขยับเข้ามา อ่าโอเคครับผมมา แม่วางลงก็ วาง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 ไว้แล้วจับไว้เดี๋ยวพระอาจารย์เขาให้เด้อเออ เออ เมือง เมืองนี่ใหญ่เด้คุณแม่ อำเภอนี้ตำบลนี้ใหญ่ใหญ่ยาวตามถนนครับผมระหว่างรอยต่อระหว่าง นากลาง กับ กับทางนอกมาเนี่ยเนาะมันคิดบอกเนาะ กับอำเภอนาวังแม่ นากลางอำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพูกับนาวัง จังหวัดเลยนะครับ อำเภอนาวัง ของจังหวัดเลย ครับบ้านเมืองกับใหญ่ มันเป็นทางผ่านพอดี ทางเส้นนี้ทางหลักสู่ จังหวัดเลยจังหวัดเลยก็เป็นจังหวัดที่ ใหญ่ เป็นพื้นที่ ภูมิลำเนาเป็นที่ราบภูเขา เต็มไปด้วยทะเลภูเขา เมืองภูเขาหน้าหนาว ก็จะงามครับจะมีหมอกสวยๆ ช่วงไหนช่วงเดือน เดือนอย่างเนาะออกพรรษาเดือนสิบเอ็ดเนาะ โอ้ขอโทษเด้อ ช่วงเดือนสิบเอ็ดนะครับ คุณได้มากมาเที่ยวมาเที่ยวกันมาเที่ยวดิภูกระดึงแน่ ภูกระดึง หลายที่นะครับอยู่ที่ อ่าเลาะริมโขงเลาะชายแดนกะแมน คาลี จะมีสกายวอล์ก มีสกายวอล์กคาลี นะครับคาลี แกงคุกกู้ แกงคุกกู้คนกันยังมาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำบ่นี่ เข้าห้องน้ำบ่ บ่เข้าเนาะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้เลย กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดแชร์ด้วยขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาดูมาเบิ่ง มาชมบารมีของพระอาจารย์เรียนสุจิตโต พระบัวไลเอกลักษณ์ มาถึงแล้วสำนักงานเทศบาลตำบลนากลาง เทศบาล ตำบลนากลาง ใหญ่ยาวเนี่ย ใหญ่ยาว อย่ามาพี่แม่อย่ามาพี่ มาจากวัดป่าดอนบ้านเถื่อนตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีพระลินสุจิตโต พระลิน เออ พระที่โด่งดังในโลกโซเชียลอ่ะแม่ เออ ขยับเข้ามาขยับมาเออ ไปยับออกมาพี่พอ พ่อยับมาพี่พ่อยับมาข้างหน้าพี่อีก เออ ยับมา เออเอามาว่างไว้เออเราก็มือจับไว้เด้อ มือจับไว้เด้อ ครับผมจับไว้ข้างหนึ่งมือหนึ่งพนมเด้อ จะตำรถเพิ่นละเด้เนี่ยยายถอยหลัง บ้านผู้น้อยบ้านน้อย จะเป็นอะไรแหละ ฮอด ตำบลนากลางอยู่เด้อแม่เด้อยังตำบลนากลางบ้านตำบลนากลางบัวลำพู นี่ยังเขตหนองบัวลำพูอยู่นะครับ เขตหนองบัวลำพูอยู่ เป็นไร เพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจก บ่ฮ้อนแหกออกได้คือกับไม้ผ่ากลาง คือดังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่ม บ่ฮ้อนไปอิ่มท้องเขาคุณผู้บ่กิน ชีวิตเฮามันบ่แม่นอยากรู้ บ่รู้ว่ามื้อใดมันสิเบิดอายุเนาะแม่เนาะ อ่า จับกล้องนะแม่เด้อ ขยับมาเลยครับขยับมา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 อีกไม่ขยับมา ยับมาพี่ยับมาพี่ยับมาทางในพี่เออยับมานี่เออ
ไปว่า
บ่
ว่าคุณกี้ผมนะ
บ่
วันว่าเจ็บ
โอ้เพิ่นเพิ่นลัดเพิ่นเด้ ก็บอกว่าให้ถ่ายอยู่ธกส เนาะยับมาพี่ยับเข้ามายับเข้ามา เออ